ตำรวจพบหลักฐานชิ้นสำคัญตกอยู่ในจุดเกิดเหตุที่พบศพพลทหารมะอีลาโตะหลูนะครับที่สังกัดกองพลนาวิกโยธินภาคใต้ค่ายจุฬาภรณ์เชื่อมโยงกับกลุ่มคนร้ายที่บุกโจมตีฐานปฏิบัติการบ้านยือลอเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินยอมรับนะครับว่าคนร้ายต้องการตอบโต้เจ้าหน้าที่หลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านไปเมื่อกุมภานะครับและเหตุการณ์การก่อเหตุกับเจ้าหน้าที่ขณะที่หยุดพักผ่อนอยู่ที่บ้านโดยกองทัพเรือนั้นได้สดุดีในความกล้าหาญของพลทหารมะอีลาและพร้อมช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ติดตามกับคุณทัปนีอศรีชัยครับ
นาวาเอกสมเกียรติผลประยูรผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือเดินทางไปพบครอบครัวของพลทหารมะอีลาโตะลูที่บ้านศพคอบนอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีเพื่อแสดงความเสียใจกับการจากไปของพลทหารมะอีลาซึ่งถูกคนร้ายลักพาตัวและลอบสังหารเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมานายอายิโตะลูพ่อของพลทหารมะอีลานำภาพของพลทหารมะอีลาหลังจบการฝึกทหารใหม่ของกองทัพเรือมาติดไว้ที่หน้าบ้านเพื่อแสดงความภาคภูมิใจที่ลูกชายได้เป็นทหารรับใช้ชาติ
มาบอกพ่อว่าหนึ่งผมเสียใจ สองจะบอกว่าลูกพ่อเป็นคนดี มีคนรักทั้งค่าย
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินได้กล่าวสดุดีในความกล้าหาญของพลทหารมะอีลาโตะลูซึ่งเข้ารับราชการเป็นทหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังเข้าฝึกที่ศูนย์ฝึกทหารใหม่กองทัพเรือและสมัครเป็นทหารนาวิกโยธินและได้เข้าบรรจุที่กองพันทหารราบที่เจ็ดกรมทหารราบที่สามกองพลนาวิกโยธินค่ายมหาสุรสิงหนาถก่อนจะเข้าประจำการที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินสามสิบสองเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังหมดประจำการสองปีพลทหารมะอีลาก็ได้ขอสมัครเข้ารับราชการทหารอย่างต่อเนื่องและเป็นหนึ่งในทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องฐานปฏิบัติการกองร้อยปืนเล็กที่สองบ้านยีลอตำบลบาเระใต้อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก่อนจะถูกคนร้ายแปดคนแต่งกายเลียนแบบทหารบุกจี้ตัวออกจากบ้านพักในอำเภอรือเสาะเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่หนึ่งเมษายนขณะพลทหารมะอีลาอยู่ระหว่างพักปฏิบัติหน้าที่และพบพลทหารมะอีลาโตะลูถูกยิงเสียชีวิตและถูกทิ้งศพไว้บนถนนในหมู่บ้านกอตอตำบลปาลูกาสามเมาะอำเภอบาเจาะเมื่อคืนที่ผ่านมา
ถ้าหากว่าการสูญเสียชีวิตของ พลทหารมะอีลาครั้งนี้เกิดจากการที่เขาเคยปฏิบัติงาน ในฐานปฏิบัติการที่บ้านดีรอ ผมก็ขออนุญาตแสดงความ เสียใจต่อการสูญเสียครั้งนี้และผมอยากจะกล่าว ความรู้สึกว่าเราต้องขอบคุณและก็สดุดี ในความดีและก็ในความกล้าหาญในการปฏิบัติ ซึ่งเขาเป็นคนหนึ่งในจำนวน หลายๆคนในการที่ได้ป้องกันชีวิตตัวเขาเอง ป้องกันชีวิตเพื่อนร่วมอาชีพ ป้องกันฐานปฏิบัติการในเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินยอมรับว่าหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยได้ออกติดตามในทุกวิถีทางแต่ไม่สามารถช่วยเหลือพลทหารมะอีลาได้ทันเนื่องจากในห้วงเวลากว่าสิบชั่วโมงที่พลทหารมะอีลาถูกนำตัวไปกลุ่มคนร้ายได้เคลื่อนที่ตลอดเวลาในพื้นที่รอยต่อสามจังหวัด และกลุ่มคนร้ายก็มีแผนที่จะตอบโต้และทำร้ายเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินหลังมีการโจมตีฐานปฏิบัติการบ้านยือลอจนคนร้ายเสียชีวิตไปสิบหกคนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพลทหารมะอีลาจึงชัดเจนว่าคนร้ายต้องการก่อเหตุรุนแรง
เหตุการณ์ครั้งนี้จากการสูญเสียของ พลทหารมาอิลาก็ส่งผลกระทบทุกส่วนเช่นเดียวกัน ส่วนหนึ่งระดับเจ้าหน้าที่เราก็จะระมัดระวังมากขึ้นในการที่จะดูแล ในเรื่องของความปลอดภัยในระหว่างปฏิบัติหน้าที่หรือในเวลาพักกลับบ้านก็ตาม แต่ในขณะเดียวกันผมเชื่อว่าส่งผลกระทบ ต่อผู้ก่อเหตุเช่นเดียวกัน เพราะว่าตอนนี้ทุกคนมีความชัดเจนแล้วว่า ผู้ที่ก่อเหตุรุนแรงนั้นไม่ได้คำนึงถึงว่าเป็นเชื้อชาติศาสนาใดหรือเป็นใคร นะครับต่างก็นำความสูญเสียมาสู่ทุกคนแล้วก็เมื่อเช้านี้พิธีฝังศพนะครับญาติพี่น้องมากมายนะครับมหาศาลที่มาร่วมผมเชื่อว่าทุกคนมีความรู้สึกไม่สบายใจ ที่เห็นการใช้ความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเชื่อว่าผู้ก่อเหตุต้องทบทวนในสิ่งที่ตนเองทำเช่นเดียวกันว่าการนี้เรากำลังเดินไปสู่การใฝ่หาสันติสุขในดินแดนภาคใต้ตอนล่าง
ครอบครัวพลทหารมะอีลาเข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและไม่เสียใจที่พลทหารมะอีลาได้สละชีพเพื่อชาติเพราะเชื่อว่าขณะที่ถูกนำตัวไปกลุ่มคนร้ายจะพยายามยื่นข้อเสนอให้เข้าร่วมกระบวนการแต่พลทหารมะอีลาไม่ยินยอมจึงถูกยิงเสียชีวิตและในพิธีฝังศพพลทหารมะอีลาตามหลักศาสนาอิสลามวันนี้นาวาโทธรรมนูญวรรณาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสสามสองได้เข้าร่วมพิธีและกล่าวสดุดีในความกล้าหาญของพลทหารมะอีลา และนาวาเอกสมเกียรติได้มอบเงินช่วยเหลือจากผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการทหารเรือและอีกหลายหน่วยงานให้กับครอบครัวโดยพร้อมจะช่วยเหลือครอบครัวซึ่งมีน้องชายของพลทหารมะอีลาอยากเป็นทหารด้วย พ่อภูมิใจไหมคะ
พอภูมิใจ
อือฮึค่ะ
รู้สึกดีใจที่ลูกไปทำงานเพื่อชาติ
อ่า อ่าดี ดีใจ
แล้วเสียใจไหมคะเขาถูกก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ไม่เสียใจ
อือฮึ
เขาว่าลูกชาย พ่อมัน แบบนั้น ลูกชายพ่อ ส่วนได้ได้ช่วยพ่อ
ได้ทำเพื่อประเทศชาติ
ครับ
ขณะที่การตรวจสอบพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุวันนี้เจ้าหน้าที่พบหลักฐานเชื่อมโยงถึงกลุ่มคนร้ายที่บุกฐานปฏิบัติการบ้านยือลอจึงเชื่อว่าเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกันแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้เจ้าหน้าที่เสียขวัญและกำลังใจทุกนายยืนยันจะปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
ผมเชื่อว่าขวัญกำลังใจทุกคนก็ยังเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมเพราะว่าเรามาที่นี่เรามารักษาชาติรักษาผืนแผ่นดินแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชน แล้วก็ทุกคนมีความพร้อมที่จะทำหน้าที่ถึงแม้ว่าจะเสี่ยงภัยก็ตาม
ค่ะ
ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อ
รวมถึงรวมถึงท่านผู้การด้วยค่ะ
ครับผม
ฐปณีเอียศรีชัยข่าวสามมิติรายงาน